ดีอะแต่ทำไมต้องรักษายอดด้วยคุณไปทำไมถึงต้องแบบบังคับให้แบบ
คลาสสิก
แบบมีแบบมียอดในแต่ละเดือนด้วยอะครับ
เออข้อนี้บ่อยเจอบ่อยมากเลยนะคือเป็นข้อที่เคลียร์ไม่ง่ายเอาจริงๆนะคือวันนี้ถ้าใครพูดแผนไม่เนียนเนี่ยเขาเรียกว่าพูดแผนแล้วดูบังคับยอดอ่ะ
อ่ะ
เออ
สมัครทุกคนจะรู้สึกเลยว่าโหพี่ต้องซื้อทุกเดือนเลยเหรอโอ้โหมันหนักมากๆเลยเคลียร์ไม่ง่ายขึ้นอยู่กับตอนพูดแผนแต่วันนี้ถ้าเจอละเจอคำถามนี้ทำไมต้องรักษายอดไอ้สองร้อยห้าสิบเนี่ยนะครับให้เราตอบแบบหล่อๆไปเลยนะครับว่าจริงๆมันไม่ต้องรักษาครับ
อืม
เขาก็จะงงๆฮะเอาสรุปต้องรักษาไหมไม่ต้องเพราะจริงๆธุรกิจนี้ไม่ได้บอกว่าเราต้องรักษายอดนะครับ ถ้าเราดูแผนการตลาดดีๆแต่ถ้าเรามีรายได้และรายได้นั้นถึงเราเราไม่ซื้อสินค้าหรือซื้อสินค้าน้อยกว่าสองร้อยห้าสิบ พี วี รายได้จะไม่ได้ถูกคำนวณรายได้ให้เรา
อืม
เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเราไม่มีรายได้คำถามต้องซื้อสินค้าไหม ก็ต้องตอบตามตรงไม่ซื้ออ้าวแล้วทำไมคนถึงต้องซื้อสินค้าเหตุผลเดียวครับถ้าวันนี้สินค้าคุณแม่เราคุณพ่อเราหรือตัวเรามีสุขภาพไม่ดีแล้วกินสินค้าแล้วมันดีเช่นคุณพ่อน้องโบเนี่ยเป็นเบาหวานสองร้อยเจ็ดสิบกินออเลซ่าเพียงไม่กี่เดือนเบาหวานเหลือหนึ่งร้อยคำถามคิดว่าเดือนหน้าคุณพ่อจะกินไหมกินแปลว่าการซื้อสินค้าซ้ำหรือการใช้สินค้ามันขึ้นอยู่กับประเด็นที่หนึ่งคือใช้แล้วชอบไหมใช้แล้วเห็นผลไหมเหมือนวันนี้หลายๆคนที่เป็นผู้นำนะครับเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องการซื้อสินค้ารักษายอดอีกแล้วแต่เราแค่รู้สึกว่าออเลซ่าหมดซื้อ รีบอนหมดซื้อโปรตีนหมดซื้อแล้วพอเราซื้อซ้ำเราซื้อเหตุผลที่เราใช้ตามจริงนะส่วนใหญ่เกินสองร้อยห้าสิบไหมเกินเพราะนั้นเวลาเราไปเคลียร์การรักษายอดครับให้เราตอบไปเลยว่าธุรกิจนี้ไม่ต้องรักษายอดแต่สิ่งที่ต้องซีเรียสเลยคือใช้สินค้าแล้วเห็นผลลัพธ์ไหมใช้สินค้าแล้วชอบไหมถ้าชอบแล้วใช้ซ้ำไหมส่วนใหญ่เราไม่มีการรักษายอดครับแผนธุรกิจออกแบบมาแค่ว่าถ้าเรามีรายได้บริษัทของเงื่อนไขง่ายๆเราซื้อสองร้อยห้าสิบคะแนนและสูงขึ้นไปเราจะสามารถรับรายได้ตามแผนการตลาดทุกข้อและถ้าเราซื้อสินค้าครบ หนึ่งพัน คะแนนในทุกๆเดือนคะแนนที่ขึ้นมานั้นจะนำคิดคะแนนท่องเที่ยวพี่เนจะได้ไปเที่ยวกับผมด้วยครับถ้าสามารถซื้อสินค้าทุกๆเดือนและ ครบตามกำหนดที่บริษัทจะให้อนุญาตไปเที่ยวเพราะฉะนั้นที่นี่เราไม่มีการบังคับให้รักษายอดครับแต่เราแค่เขียนเงื่อนไขมาเพื่อทำให้เกิดความแข็งแรงทางธุรกิจเพราะฉะนั้นวันนี้ให้สบายใจครับไม่ต้องรักษายอดได้เลยสมัครมาก็ไม่ต้องซื้ออะไรเลยก็ได้แต่จะสมัครทำไมเนาะไม่ต้องสมัครก็ได้แต่วันนี้ไหนๆสมัครแล้วลองใช้สินค้าดูก่อนครับลองทดสอบดูว่าสินค้า Legacy น่าสนใจไหม อาจจะไม่ต้องรักษายอดครับแต่อาจจะมีรายได้เข้ายอดทุกๆเดือนเดือนละหมื่นสองหมื่นถึงหนึ่งแสนตลอดชีวิตเราจากการใช้สินค้าครั้งนี้เพราะนั้นให้สบายใจเรื่องการรักษายอดได้เลยครับก็ประมาณนี้เนาะนะครับ
เนาะพี่เนเชัดเจนมากๆค่ะพี่ไป
อ่านโน้ตต่อ
สุดยอดว่าจริงๆอ่ะมิว่าองค์กรที่ดีอะค่ะแล้วนำมาซึ่ง passive income อะนี่คือหัวใจเลยนะคือคนในองค์กรรักสินค้าคืออย่างที่พี่ไปเคลียร์เลยคือมันคือการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคเนาะเอาจริงๆอ่ะพันห้าคือคุณเดินแบบคุณคุณไปบิ๊กซีไปโลตัสไปแมคโครเนี่ยมีเชื่อว่าในหนึ่งเดือนอะต่อหนึ่งครัวเรือนอะเกินพันห้าอยู่แล้วคือมันไม่ได้เป็นแบบข้อกำหนดหรือเงื่อนไขที่มันมันยากเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นนะมิเชื่อเลยว่าถ้าองค์กรเราอ่ะมีแต่คนที่ใช้ดีใช้ซ้ำแล้วเกิดการบอกต่อนี่แหละค่ะคือรากฐานของ passive income เพราะว่าวันหนึ่งอ่ะต่อให้เราสร้างธุรกิจมาแล้วเราอาจจะเหมือนคุณธเนศเนาะที่เกษียณเร็วเกษียณรวยนะคะพี่ทอมเนี่ยเกษียณแต่ลองคิดดูนะคะเขาสร้างเครือข่ายผู้บริโภค กี่หมื่นกี่แสนครัวเรือนใต้สายงานวันหนึ่งเขาไปอยู่ที่อังกฤษเขาไปอยู่มุมไหนก็ได้ของโลกแล้วทุกคนนะคะแค่มียอด auto running แปรงฟันหรือว่าซื้อยาสีฟันเนี่ยคนละหนึ่งหลอดแน่นอนเลยยอดก็คือเกิดการ auto ขึ้นมาและนี่แหละค่ะคือแก่นของคำว่า passive income
อืมอืมครับเป๊ะนะครับยังไงก็ซื้ออยู่แล้วเป็นแต่ไปซื้อที่อื่นพูดง่ายๆนะครับอันนี้คือเคลียร์ง่ายนะครับคุณอะซื้ออยู่แล้วเกินด้วยพันห้านะครับแต่คุณอะไปจ่ายที่อื่นนั่นเอง
อืม คือ เออใช่ <laughs>